คิดถึงหนูไหมคะ เอิ้นหาป้าเต็มดู
ไปดิม
เออป้ามิน
บูมิน
ป้าพาย
บูไป
คุณยายมารี
กูเยแม่
ไอ้พอด
อาป
คิดฮอดลาบ่
ตอตอ
สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วทีมงานหอบสาดโอนต้นสินสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะ เป็นจั่งใดกันแน่บ่พ้อข่อย โอ้ โดนเติบเนาะค่ะ อยู่ดีสำบายกันบ่ ส่วนตัวข่อยแล้วก็ลูกแล้วก็ครอบครัวก็อยู่ดีสำบายอยู่ค่ะ ช่วงนี้ก็ร้านเนาะค่ะเนาะก็เปิดได้มาเดือนสิสองเดือนแล้วล่ะค่ะ ก็ยุ่งกับร้านอยู่ ข่อยก็สิมาหอบสาดแล่นหอบสาดคือเก่าล่ะพี่น้อง บัดนี้อิหยังลงโตแล้วค่ะ ขอบคุณซุผู้ซุคนเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณจากใจอีหลีค่ะ เอิ้นพ่อดู
ป๊าป๊า
เอิ้นพ่อ เฟ้ เอิ้นป๊าป๊าดูลูก
ป๊าป๊า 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 ป๊าป๊า
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านเนาะพี่น้อง ข่อยย้ายมาอยู่ตรงร้านใหม่ข่อยก็รู้สึกว่าข่อยโชคดีหลายหลายล่ะค่ะ หนึ่งล่ะค่ะ มีพี่คนไทย ก็ได้รู้จักกับพี่คนไทยอยู่นี่ประมาณเจ็ดถึงแปดคนล่ะค่ะ เพิ่นก็มาจองร้านมากินข้าวอยู่ร้านเรื่อยเลยค่ะพี่น้อง ข่อยก็ซึ้งใจหลาย ข่อยบ่คิดบ่ฝันว่าข่อยมาอยู่ต่างแดนแบบนี้ ข่อยสิมาเจอพี่คนไทย สิมาเจอคนมีน้ำใจนำกัน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในร้านค่ะ ก็สิได้พาลูกออกไปเลาะล่ะพี่น้อง หนาวมาแล้วเด้ค่ะ เริ่มหนาวมาแล้วเด้อ เมรีนา เมรีนา สวัสดีค่ะ
มาอัง
<laughs> ห่วงกินอยู่ติลูกแซ่บบ่คะ แซ่บบ่
เอว
โอ้แมว แมวอยู่ไสแซ่บมากๆบ่คะ
มามา
แซ่บมากๆหันมาเบิ่งกล้องแม่นี่นี่เร็วๆแซ่บบ่คะ คิดถึงหนูไหมคะ หนูโตเป็นสาวแล้ว หืม อ่ะ ปั่นจักรยานมาแล้ว อย่าปั่นเข้าป่าติล่ะ คุณแม่ลูกปั่นไปฟาร์มคุณแม่ ข้างหน้านั่นก็เป็นฟาร์มค่ะ ฟาร์มของเพื่อนบ้านนะคะ
อุ้ย
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงคิดฮอดข่อยบ่พี่น้อง บ่ได้เห็นกันปื๊ดจังว่าบ่แม่นสิเป็นครึ่งเดือนเอิ้นบ่แม่นสิเป็นครึ่งปีแล้วเด้เนาะกระโดนคักแล้วเด้ค่ะที่บ่ได้เห็นเบ้าหน้าข่อยแบบนี้บ่สิว่าแม่ใหญ่นี่ห่อสาดไปทางใดบ่เห็นจักเที่ย พุ่นน่ะเว้าปึ๊บก็เสยผมนะคะข่อยยากร้านอยู่ค่ะก็เปิดร้านใหม่ได้ สิสองเดือนแล้วล่ะอันใหม่ก็กับผลตอบรับก็โอเคอยู่ค่ะพี่น้องก็ดีอยู่ค่ะ ก็ถือว่าดีกว่าที่เก่าอยู่ที่เก่าก็ดีแต่ว่ามันก็มีปัญหาหลายอย่างจังว่าล่ะค่ะข่อยก็คิดฮอดสู้ผู้สุคนเด้อค่ะเขาไปลอยอ่านอันคอมเมนต์มื้อนี้มาแบบเบ้าหน้าสดเด้อค่ะ <laughs> บ่เชื่อว่าแม่ใหญ่นี่บ่เห็นโดนคือมาผู้ให้แท้สิว่าเด้เนาะ หายหน้าหายตาไปบ่ใช่ว่า บ่แม่นสามีนบ่แม่นเป็นลาเค็ดเสริมอึมบ่แม่นเป็นลาเค็ดอันศัลยกรรมมาติบ่แม่นเด้อค่ะยากเวียกคือเก่าล่ะหัวสุกหัวซุน ยิ่งตอนนี้ลูกสาวนั่น นางยางเป็นแล้วอยู่บ่ได้เลยค่ะอยู่บ่นิ่งเลยค่ะพี่น้อง ตะกี้น่ะย่านแต่ลูกบ่ย่างลงคลิปบ่ได้ก็ว่าลูกข่อยบ่ย่างลูกข่อยบ่ย่างข้างบนซุมื้อนี่จน <laughs> อีเมียนี่จนบ่ได้อยู่บ่ได้กินพุ่นล่ะค่ะลูกสาวบ่นั่งบ่นิ่งเลยอีหล่ามาสวัสดีค่ะก่อนทำไมลูก ไปหาเก็บหยังอย่างจะไปหาเก็บอันขี้ดินใส่เดือนนะคะพาลูกสาวออกมารอค่ะมื้อนี้ตอนสิบเอ็ดโมงค่ะเข้าหน้าหนาวแล้วเด้อค่ะพี่น้อง สิเข้าหน้าหิมะแล้วล่ะข่อยว่าประมาณปลายเดือนนี้ก็หิมะก็คือสิตกอยู่ดอกเพราะว่าปีที่แล้วข่อยจำได้ว่า วันที่สิบสองเดือนนี้ข่อยไปขอดอีหล่าเนาะค่ะเนาะ ข่อยกันหิมะตกอยู่โรงพยาบาลนั่นนะค่ะ อีกบ่กี่มื้อข่อยก็ว่าสิ บ่เกินสิ้นเดือนนี้ดอกนะสิมีหิมะตกเพราะว่าสองอาทิตย์ที่ผ่านมานี่ฝนตกตลอดเลยค่ะเบิ่งลูกสาว ลูกสาวค่ะ พาลูกสาวออกมาเลาะฟาร์ม ฮะ เอาอาชีพพะนะ <laughs> นั่งจามแล้วก็ว่าฮัดเชยพะนะว่าพูดเส้นติลูกพุ่นน่ะหานห้องเนี่ยดีนะเนี่ยดีนะแล้วพุ่นน่ะ ฟาร์มตรงเก้าแหละค่ะ ฟาร์มเพื่อนบ้านนั่นละ แล้วสิเดี๋ยวพาลูกสาวยางเลาะก่อนค่ะสิเอาจักรยานไว้นี่ล่ะ โอ้จะมาอัดคิว ฮึอู้หูพะนะเสียงหยังล่ะลูก หันแม่ล่ะสวัสดีค่ะทุกคนหรือยัง สวัสดีค่ะ มาทางนี้ลูกคนสวย สองแม่ลูกก็แวะแวะคือเก่าล่ะค่ะคอยก็ขอบคุณสู้ผู้สุคนนี่หลีเด้อค่ะ ขอบคุณนี่หลีไปอ่านไปจอบอ่านคอมเมนต์โอ้ยดีใจ ดีใจค่ะค่ะพี่น้องดีใจที่พี่น้องป้องปายบ่ลืมข่อยไหมค่ะ ช่วงนี้ข่อยก็ไปหอบสาดแลนทั้ง Facebook จังว่าล่ะค่ะ
ไม่รู้
Facebook ค่ะ ช็อกโกแลตติดปากกับลูกเส้นออกแน่พูดเส้นออกแน่ค่ะ ยุกแก้มแม่ลูกคุณว่าว่าฮุกฮุกมาแล้วคุณ ไปย่างไปเบิ่งไก่กุ๊กกุ๊กไปลูกไป ไปแล้วไปย่างไปแล้วหันกาบกาบกาบล่ะก็พอได้ลูกสาวอันพาลูก อืม บ่แม่นขาขาดอกลูกก็พอได้ลูกสาวออกมาเลาะล่ะค่ะนี่ เพราะนี่มีลูกสาวแลน ที่อาจจะบ่จะกว้างคือที่บนเก่าแต่ก็มีสัตว์ต่างๆให้ลูกเบิ่งค่ะมีมีนกกระจอกเทศมีไก่มีเป็ดมีห่านมีแพะมีม้าพูน มีนกกระจอกเทศมีไก่ มีแพะมีแกะ แล้วก็มีโตอีหยังพูนน่ะโตรามะรามะอย่างที่มันขึ้นมาไหมค่ะ ไปลูกไปย่างไปหาไก่ไป คิดถึงหนูไหมคะเอิญหาป้าเต็มดู
ไปดิม
เออป้ามิน
บูมิน
ป้าพาย
บูไป
คุณยายมารี
กูยแม่
ไอพอด
อาปอ
คิดฮอดลาบ่
ตอตอ
คิดฮอดลาบ่จ้า
ก็ก็
หนูโตเป็นสาวแล้วนะคะ เอ็นจะกับกาบประสันว่าเป็ดกับกาบประสัน <laughs> นางกระได มึงนกกระจอกเทศ
น้อยจี
ที่หนาวแล้วล่ะพี่น้องข่อยว่าลมเย็นว้อยๆมาแล้ว หนาวฝนมาแล้วทั้งฝุ่นก็มืดมาแล้วค่ะพูน จะได้พาลูกกลับบ้านละพี่น้อง ขอบคุณสู้ผู้สุคนขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะเด้อเอาดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของกีฬาบ๊ายบายจูบแล้วลูก
บ๊ายบาย
บ๊ายบายจูบขอบคุณค่ะก็ลูกช็อกโกแลตติดปากเพิ่นขอบคุณมากๆนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ